อินดี้เอนจิเนียร์ ที่ปราสาทประธานของอุทยานแห่งชาติเอ้ยอุทยานประวัติศาสตร์ปราสาทเมืองสิงห์นะครับ จะมีรูป เคารพจำลององค์พระอวโลกิเตศวรนะครับ ประดิษฐานไว้ เห็นไหมครับว่าเมื่อราวๆ สองพัน ปีที่แล้ว หรือเกือบ สองพัน ปีที่แล้ว มนุษยชาติเราก็ได้สร้างสิ่งก่อสร้างที่มีความงดงามยิ่งใหญ่ นะครับ นี่คือศิลาแลงที่เป็นโครงสร้างหลักของ อาคารปราสาทเมืองสิงห์นะครับ ศิลาแลงนี้มีอายุไม่น้อยกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ปี หรือราวๆ สองพัน ปี จริงๆแล้วจะมีลายปูนปั้นประดับนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา นับ สองพัน ปีนั้นลวดลายปูนปั้นนั้นได้หลุดกร่อนไปหมดแล้วหลงเหลือเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ปราสาทเมืองสิงห์ครับผม จังหวัดกาญจนบุรี อินดี้เอนจิเนียร์แนะนำให้มานะครับ ปราสาทเมืองสิงห์มีอาณาบริเวณทั้งหมด ราวๆหนึ่งตารางกิโลเมตรนะครับ และยังค่อนข้างสมบูรณ์มาก อันนี้จะเป็นตอนที่สองนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปจะพาไปชม กำแพง ของบริเวณ เมืองสิงห์ซึ่งมีพื้นที่ประมาณหนึ่งตารางกิโลเมตรนะครับผม อินดี้เอนจิเนียร์ครับ